มาแล้ว นี่โอ้โหตอนนี้นะ ตอนนี้เริ่มกันแล้วนะครับก้อยก็เริ่มแล้ว ก้อยก็เริ่มแล้วนะครับต้มข้าวคืนนี้มาได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับมากินข้าวต้มกับน้องๆนู่ๆนะครับโน่ตั้งตาเลยนะครับ FC โน่ตั้งตาแล้วนี่
นี่มึงไงมันได้นี่หน้าหลังมาแล้ว
นะครับ ตั้งตากันแล้ว ต้มไก่กระทะยักษ์ครับคืนนี้มาได้เลยนะครับ1 ทุ่มมาเรียนเชิญที่บ้านนะครับมาได้เลยน้องๆวันนี้ชนะ2-1กับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากที่วันนี้นะครับน้องๆทาง ดุนคลาสสิกนะครับ อำนาจคลาสสิกนะครับ ได้เตะฟุตบอลมา ชนะมา2-1นะครับโดนนำไปก่อนนะครับแต่ว่าน้องๆ ทำได้นะครับครึ่งหลังยันเอา2-1เลยนะครับนำ ก็หลังจากที่ นำมาแล้วนะครับก็หมดเวลาครับ ก็ตอนนี้ทุกคนกลับมาบ้านนะครับ ก็เข้าไปซื้อไก่นะครับ ไปซื้อไก่มาต้มให้น้องๆได้ทานกันนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวต้มข้าวต้มกระทะยักษ์ รวมทั้งเด็กๆและก็ผู้ใหญ่นะครับ มารวมทาน พร้อมกันนะครับที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ก็กระทะยักษ์เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันเลยไป
ไปนั่งในบ้านไปนั่งในบ้าน
ไม่มาปรุงในนี่ ได้แต่เดี๋ยวมันก็ใช้ไม่กี่ละ
นู่นหนังลานนู่นว่าได้แยกกันไปแยกกันไปมันต้องนั่งให้เต็มแรงไป
เอาน้ำ เดี๋ยวบนนั้นจะมันก็ได้
นั่งเลยนั่งแยกกันแยกกันแยกกัน นู่นละ นั่ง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 ออกข้างเลยแต่ออกข้างเลย เดี๋ยวแป๊บน้อง
กับน้องๆหนูๆก็พร้อม แล้วนะครับพร้อมจะทานข้าวต้มนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระทะยักษ์นะครับ นัดแรกนะครับ มาเจอ แพ้มานัดที่2ก็ชนะ2-1นะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี่ครับมาเจอกับหัวหินอีกนะครับ ไม่รู้จะ ชนะหรือแพ้นะครับ แต่ทั้งหมด มีแค่4ทีมนะครับ เจอกันหมดทุกทีมนะครับ ก็วันศุกร์ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นค่อยชมกันอีกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาให้น้องๆได้ทานข้าวต้มกันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ